เป็นรีสอร์ทหรือบังกะโลเล็กๆ เป็นหลัง ตามมานอนกับคนขับนะครับ เป็นรีสอร์ทยอดนิยมของคนขับรถ ทัวร์ไกด์ เวลาแขกพักโรงแรมหรูๆ คนขับรถก็มานอนตรงนี้ คนขับรถผมก็นอนเบอร์ 4 ผมก็นอนห้องเบอร์ 5 ห้องคนขับรถ 300 ห้องไกด์ 400 ชอบตรงที่ต้นหมากรากไม้เยอะ มีความเขียว มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นส่วนตัว ความหรูเราไม่เน้น เราเน้นแบบเจ้าของคุณป้าใจดีแบบบ้านๆ อยู่ใกล้กับโรงแรมผึ้งหวานรีสอร์ทในเมืองกาญจน์นะครับ หาง่าย เนี่ยเมื่อคืนผมก็นอนอยู่นี่ ห้องเบอร์ 5 มีแอร์ ทีวีมี แต่เราไม่ต้องการหรอก ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นอนหลับดี เดี๋ยวจะเก็บมะละกอคุณป้ากินแหละ แถมกาแฟ แถมมะละกอ เป็นอาหารเช้า